สำหรับลูกค้าที่กำลังตามหารถผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็สมรรถนะดีนะครับ แนะนำรถคันนี้เลย เป็นรถรุ่น Nissan Sylphy นะครับ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง หนึ่งจุดหก วี นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันครบเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวรอบรอบรอบคันกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว Nissan Sylphy นะครับ ราคาตอนนี้ราคาไม่แรงเลย ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ อ่า นี่คือสีรอบคัน อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปมีในเรื่องของปุ่ม อ่า สามารถเปิดปิดรถโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจนะครับ เป็นตัว Smart Keyless นะครับ ยางปีใหม่ยังใช้งานได้อีก สองสาม ปีเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ Nissan Sylphy ไม่เชื่อลองมาขับดูนะครับ รถคันนี้มีชุดแต่งมาให้รอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคัน อ่า ท่อเป็นท่อคู่นะครับ แต่ท่อจริงมีแค่ท่อเดียว อันนี้คือชุดแต่งนะครับ การันตีว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม แล้วรถสีนี้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ เป็นสีเทาออกม่วงๆ สีสวยอยู่ รถสีเนี้ยเข้ามากี่คันก็หมดนะครับ Sylphy เป็นรถที่ขายณตอนนี้เป็นรถที่น่าเล่นอีกคันหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาไม่แรง เพราะเป็นแบรนด์นิสสันด้วยแหละ ราคาเลยไม่แรงเท่าไหร่ สามารถจับต้องได้ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันสองร้อย นะครับ อันนี้คือสภาพเบาะ อ่าแต่มีตรงนี้ย่นนิดนึงนะครับ ตามตามอายุการใช้งานนะครับ รถคันนี้เป็นผู้หญิงใช้นะครับ เจ้าของมือเดียว แล้วก็ลองดูด้านหลัง อืม สภาพเบาะใหม่มากนะครับ แทบไม่มีใครนั่งเลย มีแอร์ตอนหลัง เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อป เรามาดูตะเข็บกันนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ รถทุกคันนะครับ ที่อยู่ที่เต็นท์เนี่ยผมจะรีวิวการเปิดตะเข็บให้ลูกค้าดู อ่า เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ นี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบ การันตีว่าครบหมดนะครับ รถคันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ ก็อาจจะมีตรงหลังคานิดนึง รอยลักยิ้ม เห็นไหมตรงนี้ นี่นิดนึง นี่ จะเป็นรอยลักยิ้มนะครับ สองจุด อ่า แล้วก็ด้านหลังนิดนึง นี่ อ่า นิดนึง ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ เราไป ดูที่ เลขไมล์กันดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวท็อป อย่างที่บอกว่าเป็นปุ่ม push start นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ แอร์แยกซ้ายขวา ตัวท็อปสุดนะครับ รถเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับ ตัวนี้มีปุ่ม multifunction สามารถควบคุมที่พวงมาลัยได้นะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับ อัตราเร่งดีมาก ถ้ายังเร่งไม่พอยังไม่สะใจนะครับ มีปุ่มโหมดสปอร์ตตรงนี้ กดปุ๊บ จะขึ้นคำว่าสปอร์ตเลยแหละ ก็อัตราเร่งแรงขึ้น ตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ กระจกพับออโต้ เวลาล็อกรถนะครับ กระจกหูช้างจะพับให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องของ Nissan Sylphy นะครับ หนึ่งจุดหก วี นะครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ แล้วก็แก้มเดิมนะครับ เม็ดอาร์คตรงหัวโช้คอยู่ครบนะครับ แล้วก็มีแผ่นเพจด้วย อ่า เครื่องยนต์ให้ช่างตรวจเช็คแล้วนะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ แห้งมาก ด้านขวาก็เช่นกันนะครับ เดิมหมด การันตีว่ารถสวยครับคันนี้ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ มอกอยู่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถสมรรถนะดีนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ แนะนำมาดูรถ Sylphy คันนี้ก่อนนะครับ หนึ่งจุดหก วี นะครับ ตัวนี้เปรียบเทียบกับตัว Toyota Altis นะครับ แล้วก็ น่าจะเปรียบเทียบ Altis Honda Civic อ่า แต่ตัวนี้บอกเลยว่าขับดีมากนะครับ ตัว หนึ่งจุดหก วี นะครับ ตัวท็อปสุดด้วยฟังก์ชันครบนะครับ ผ่อนเดือนละผ่อนเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ใครสนใจ ติดต่อเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก แปด นะครับ Olan Used Cars นะครับ การันตีรถทุกคันเลือกมากับมือนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับ